สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ในวันหยุดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยต้องไปเฮ็ดงานเนาะ ตอนบ่าย 3 ก่อนสิไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้า เป็นน้ำยากะทิลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ มาดูกันเลยค่ะ จริงๆ ข้อยก็อยากใส่ตีนไก่พี่น้อง แต่ว่าอันครอบครัวข้อยเพิ่นบ่กินตีนไก่เนาะค่ะ บ่กินตีนไก่ บ่กินตีนหมูอิหยังจั่งซี้ค่ะ โอ้ย จะแม่นยากหลายค่ะ ข้อยก็เลยใส่แต่อันนี้ค่ะ ลูกชิ้นอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดของครอบครัวอีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวข้อยนี่เพิ่นมักกินกะทิค่ะ เวลาเฮ็ดกับข้าวใส่กะทินี่ อิหยังก็กินได้เบิด แซ่บเบิดทุกอย่างค่ะ นัวเบิดค่ะ โดยเฉพาะอ้ายข้อยเนาะค่ะ มักหลายค่ะเมนูนี้ กินได้เทื่อละสามสี่ถ้วยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ใส่บักพริกเนาะจ้ะ แต่สำหรับข้อยนี่ โอ้ย ข้อยว่าถ้าข้อยบ่ใส่บักพริก ข้อยกินบ่แซ่บพี่น้อง ข้อยเป็นจั่งใดดอก คือมันขาดอิหยังจักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ใส่โฮยบักพริกผงหรือว่ากับบักพริกทอดเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลาย นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ ดูหน้าตาค่ะ น้ำยาขนมจีนกะทิลูกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟเลย แซ่บนัวแน่นอน รับรอง 100% นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ กะมาชิมกันได้เลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขมากๆ ในวันอาทิตย์ สวัสดีทุกคนค่ะ